สวัสดีครับวันนี้จะมาเสนอนะครับเป็นท่อผ่าคอสแตนเลสนะครับเวฟ100หรือเวฟ110นะครับซึ่งสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับผมตัวนี้จะเป็นคอสแตนเลสนะครับผมแล้วก็ประกอบให้กับเข้ากับตัวรถแล้วก็ตัวท่อนะครับลักษณะเป็นแบบนี้ครับผมเพื่อเสียบตัวนี้ แล้วก็จะนำสปริง2ตัวนี้มาเกี่ยวล่างเกี่ยวบนเพื่อให้เข้ากับเป็นท่อทั้งใบนะครับของเวฟ100เก่าหรือเวฟ110เก่านะครับผมพอใส่ไปแล้วครับทำให้รถวิ่งดีขึ้นครับลักษณะจะเป็นปลายปากฉลามลักษณะแบบนี้ครับ จะยึดน็อต3ตัวเพื่อถอดมาเพื่อยัดใยแก้วได้จะถอดฝาตัวนี้ได้ แล้วก็ใส่กับคืนได้ครับของเวฟ110หรือเวฟ100เก่าครับ ใส่ไปแล้วครับทำให้รถวิ่งดีขึ้นครับแล้วก็ทำให้รถดูดีขึ้นแล้วก็สวยงามแล้วก็เท่เท่ขึ้นด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามครับถ้าได้ใส่ปลายท่อผ่าตัวนี้นะครับผมหรือท่อผ่าทั้งใบของเวฟ100เก่าหรือเวฟ110ครับจาก beemotorpart ของ beemotorpart นำมาเสนอนะครับเป็นท่อผ่าเกี่ยวสปริงเวฟ100เก่าหรือเวฟ110ครับลองไปใส่ดูครับจาก beemotorpart ครับ